สบายเท่าไหร่นะก็ได้นะหลานชายนะจะพาไปคลินิกนะทุกคน ก็ถือว่าสุดเหมือนกันนะวันนี้ก็มากับหลานชายสองคนนะทุกคน แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อฟิล์มครับ
ชื่ออะไรนะชื่อฟิล์มอ่าน้องฟิล์มนะครับทุกคน นะน้องฟิล์มนี่ก็เรียนอยู่ชั้นไหนนะครับ
ชั้นปสอง
อยู่ปสองแล้วเอ้ยเก่งมากเลยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนอันนี้เป็นหลานชายผมเองนะครับ หมอก็รู้สึกว่าใจดีนะหมอฝั่งไทยรู้สึกว่าใจดีมากๆเขาก็บอกว่าถ้าไม่หายก็ ให้ลองไป โรงพยาบาลดูนะครับนะเพราะว่าที่ฝั่งไทยนี่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือมีคลินิกนะทุกคนถามว่าที่ลาวมีไหมมีครับแต่ว่ามันน้อยนะมีก็ มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าบอกรสชาติด้วยนะ
ลองดูสิอร่อยไหม
จิ้มแล้วก็ลองบอกรสชาติด้วย
อืมอร่อย
เอออะไรอ่ะ อืม
ตัวใหญ่ๆเลย
อร่อยเลยนะ มา สวัสดีครับน้องฟิล์มสวัสดีครับเออ น้องฟิล์มจะพาน้าไปไหนวันนี้
เทคนิค
ฮะ
เทคนิค
อะไรนะ
เทคนิค
อ๋อคลินิกใช่ไหม
ใช่
อ่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับทุกคนวันนี้ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะก็ได้นะหลานชายนะจะพาไปคลินิกนะทุกคน ก็ถือว่า สุดเหมือนกันนะวันนี้ก็มากับหลานชายสองคนนะทุกคน ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ทุกคนรู้สึกเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะก็เลยมาคลินิกสักหน่อยนะทุกคนแล้วมาดูกันนะว่าคลินิกจะเป็นยังไงนะทุกคนแล้วผมมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะทุกคนแต่ตอนนี้ผมก็ จะไปเข้าคลินิกนะไปกับหลานชายนี่ แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อฟิล์มครับ
ชื่ออะไรนะชื่อฟิล์มอ่าน้องฟิล์มนะครับทุกคน นะน้องฟิล์มนี่ก็เรียนอยู่ชั้นไหนนะครับ
ชั้นปสอง
อยู่ปสองแล้วเอ้ยเก่งมากเลยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนอันนี้เป็นหลานชายผมเองนะครับ คลินิกก็อยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับทุกคนนี่คลินิกนะครับทุกคน อ่ะโอเคทุกคน มาถึงคลินิกแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่าเข้าคลินิกเป็นยังไงต้องใช้อะไรบ้างนะทุกคนเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะฟิล์มนะเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนไปกันเลยทุกคนวันนี้ผมก็มาหาหมอนะมากับหลานชายนี่ไงครับทุกคน ตอนนี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยทุกคนคลินิกนะ ผมมาคลินิกแล้วมารวมแพทย์นะทุกคนก็ มาไม่ผมปวดนะครับปวดตรงบริเวณกล้ามเนื้อนะก็เลย ใช้เป็น ก็เลยมาหายากินนะทุกคน หมอก็รู้สึกว่าใจดีนะหมอฝั่งไทยรู้สึกว่าใจดีมากๆเขาก็บอกว่าถ้าไม่หายก็ ให้ลองไป โรงพยาบาลดูนะครับนะเพราะว่าที่ฝั่งไทยนี่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือมีคลินิกนะทุกคนถามว่าที่ลาวมีไหมมีครับแต่ว่ามันน้อยนะมีก็ มีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็น้อยนะแต่ว่าที่ไทยนี่เยอะมากๆนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านขายยงขายยาเยอะมากๆนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ก็มากับหลานชายนะหลานชาย ก็ ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันรอเพราะว่าคนมันเยอะมากๆนะครับนะ คนค่อนข้างที่จะเยอะนะวันนี้ ก็มา มากันนะทุกคน ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับนะใช้เวลา ในการ ทำก็ถือว่าไม่ไม่เท่าไหร่นะครับพี่พี่เพื่อนนะ เออวันนี้ก็มากับหลานก็ดูบรรยากาศนะทุกคนคนก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ด้วยนะครับพี่เพื่อนนะ ถอดได้แล้วมั้งมีแหละถอดไหม ถอดนะ โอเค ไปขึ้นขึ้นบันไดเลื่อนเลยไม่ใช่บันไดเลื่อนนี่
บันไดเลื่อน
บันไดอะไรเขาเรียกอะไร
บันไดปกติ
นะเขาเรียกบันไดอะไร
บันไดปกติแหละ
เหรอ
ไม่ใช่บันไดเลื่อนแล้วเนี่ยบันไดเลื่อนอะไร
นี่นะครับ
บันไดเลื่อน
นาพูดผิดไง นาพูดผิดไง
อันนี้แบบขึ้นเครื่องบินเหรอ
นา อันนี้เป็น ลูกครึ่งนะครับนะ ใช่ไหมเป็นลูกครึ่งป่ะ
ใช่
ลูกครึ่งเหรอเราอ่ะ
ไม่ใช่
ลูกครึ่งอะไรนะ
ไทยลาว
ฮะ
ไทยลาว
พูดชัดๆดิ
ไทยลาว
เออ อันนี้คือลูกครึ่งไทยลาวนะทุกคนก็เรียนอยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละนะ ก็ไม่ได้กลับบ้านนะครับก็อยู่กับแม่เนาะ กับพ่อกับแม่นะทุกคนนะ
ใช่
ก็เรียนศึกษาอยู่ที่นี่นะครับที่เพื่อนๆนะ น้องก็เรียนอยู่ที่ชั้นอะไรนะ
ชั้น
บอก เอฟ ซีใหม่ดิ
ปสองปสอง
ปสองนะทุกคน น้องเรียนอยู่ที่ชั้นปสองโอ้โหฟิล์มฟิล์มฟิล์ม ดูบรรยากาศดิโอ้โห
โอ้สวยมาก
สวยไหม
สวย
นี่ เนี่ยตกกลางคืนบอกได้เลยว่าสวยมากๆเคยมาดูไหมเนี่ยกลางคืนเนี่ย เคยมาชมบรรยากาศอย่างนี้ไหม
ตอนนั้นไง
นะ
ที่มากับแม่กับพ่อ
เหรอ เคยเคยมาดูอยู่ใช่ไหม ดูนะครับทุกคนนี่ครับผมวันนี้ก็พาหลานชายมา เดี๋ยวจะพาไปหาอะไรกินอร่อยๆดีกว่านะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันผมไม่สบายนะก็เลยอะตัดสินใจออกมาข้างนอก แล้วก็เอาเจ้าหลานชายมาด้วย ก็พาให้เขาพามาหาหมอนะทุกคน พามาหาหมอนะ ก็ให้เขาพามาหาหมอแล้วก็ เสร็จสิ้นจากภารกิจแต่ตอนนี้เราก็ต้องเลี้ยงค่ะ เลี้ยงขนมกลับนะ ระวังนะหนู เดินฝั่งนี้โอเค นะครับทุกคน ก็ตลาดส่วนใหญ่นะครับเนี่ยตลาดฝั่งไทยนะครับจะบอกได้เลยอย่างที่ที่ที่ผมบอกเลยผมชื่นชอบนะมันจะเป็นตลาดทั้งหมดเลย ทั้งหมดนี้จะเป็นตลาดไปทั้งสุดเลยนะทุกคนนะ มันเป็นอะไรที่แบบสุดนะใช้คำว่าสุดนะทุกคนเพราะว่าอะไรมันสะดวกสบายมากๆนะครับดูนะครับหลายคนก็จอดรถ นะครับนะจอดรถเพื่อแวะทานรับประทานอาหารหรือว่าซื้อกับข้าวกลับบ้านกันนะครับนะนี่แหละคือความสะดวกสบายของเมืองไทยนะครับพี่พี่เพื่อนนะ บอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากๆนะครับทุกคนไป เดินไปหนูเดินไป โอเคระวังนะนี่นะครับ ดูนะครับร้านคงร้านค้าเยอะมากๆนะครับแถวนี้ไป เลี้ยวเลยเลี้ยวนี่
มากเลยนะเราออกมาจากเวลาสวยมาก
นะ อะไร มันเล็กไปหรือมันใหญ่ไป
มันเล็กไป
ใหญ่ไปเหรอ
มันใหญ่ไปนิดนึง
นี่นะครับหลานชาย นี่เป็นหลานชายผมเอง นะครับ เออ วันนี้อยากกินอะไรไหมวันนี้กินอะไรพิเศษไหม ฮะกินอะไรที่มันอร่อย ฮะ กินอะไรดี วันนี้จะกินอะไรดี
ไม่รู้อ่ะ
เอ้าทำไมไม่รู้อ่ะ ไม่อยากอะไรที่มันแบบ พิเศษพิเศษมีไหม
อยากรู้ไหม
ยังไม่รู้ใช่ไหม โอเคนะทุกคน
อยากแต่มีแต่ยังไม่รู้
ก็ดูครับนะ เหรอ นะครับทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับช่วงเย็นๆนะครับนะช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักหกโมงนะทุกคนก็บอกได้เลยว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับนะ แล้วผมบอกได้เลยว่าผู้คนเยอะจริงๆนะครับนะนี่เป็นบรรยากาศนะนี่แหละสิ่งที่ผมชื่นชอบทำไมผมผมเชื่อนะหลายๆคนลาวหลายๆคนทำไมชอบเมืองไทยก็เพราะว่าหนึ่งเลยเมืองไทยสะดวกสบายจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ของกับข้าวอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับริมถนนนี่บอกได้เลยว่าที่สุดของที่สุดนะครับนะแล้วผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่คนลาวนะครับชาวต่างชาติหรือว่า คนไหนที่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยบอกได้เลยนะครับมีของกินตลอดคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นเซเว่นร้านสะดวกซื้อต่างๆนะทุกคนมีทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นร้านกับพงกับข้าวนะทุกคนขายจนสว่างนะนี่ดูนะครับอันนี้ก็ ขายกัน เยอะนะครับ เยอะเยอะบอกได้เลยว่าเยอะจริงๆนะครับ ดูนี่ รู้สึกยังไงครับ ทีม รู้สึกยังไงวันนี้หนาพาออกมาข้างนอก
แบบ รู้สึกแบบ
นะ <laughs>
ตึงตัง
อะไรนะ รู้สึกไงนะ
แบบ ไม่ได้ออกมาจากบ้านนะ
ฮะ
รู้สึกแบบไม่ได้ออกมาจากบ้านนาน
เพื่อ แหม ให้มาเปิดหูเปิดตานะทุกคน ก็เพิ่งเลิกเรียนเนาะเลิกเรียนมาก็หนาก็เอาออกมาเลย
ใช่
นะครับทุกคน ก็น้องก็เพิ่งเลิกเรียนแล้วนะทุกคนนะ ก็เอา น้องเขาออกมาดู บรรยากาศนะ นี่ทุกคนดูบอกบอกได้เลยว่าที่สุดนะเห็นไหมรถเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรถประจำทางนะทุกคนนะถ้าเราลงจากรถเมล์อย่างนี้ก็มาก็จะเจอของกินมากมายนะทุกคนที่ขายอยู่ริมถนนอย่างนี้บอกได้เลยว่ามันสะดวกสบายจริงๆนะครับทุกคน บอกได้เลยนะว่าความสะดวกสบายนี่ผมให้ ที่หนึ่งนะให้ที่หนึ่งเลยนะทุกคนนะ มันแบบสะดวกสบายจริงกินสับปะรดไหม ฮะกินมาเนี่ยร้านเนี่ยไม่กินนะ ไม่กินก็ไปนะทุกคนบอกได้เลยว่ามัน มีความแบบสะดวกสบายจริงๆนะโอ้โหบอกที่สุดเลยนะเมืองไทยนะคนไหนมาไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวก็ดีไม่ว่าจะเป็นคนลาวเราเองก็ดีนะที่มาเมืองไทยและก็ชื่นชอบเมืองไทยเพราะว่านี่แหละเมืองไทยเป็นเมืองที่มีความสะดวกสบายมากๆนะครับนี่ดูนะครับของกินเยอะแยะมากมายโอ้โหขายกล้วยก็อย่างนี้นะครับ
ตลาดไปซื้อสี่ตัว
เอาไหมพี่เอาไหม ขากลับค่อยซื้อนะ
ใช่
ระวังรถนะ ดูนะครับนี่ โอ้ กล้วยขายกันอย่างนี้นะครับนะ
ขนาดคนดังยังไอโชสปีดยังมา
เออ อะไรนะ
ขนาดคนดังยังไอไอโชสปีดยังมา
ล่ะไอต่างชาติอะนะโชสปีดที่ว่าเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังอะนะ
ใช่ ใช่ เอ๊ะ
โอ้ของประเทศนอกปะ
ใช่ใช่เขามากับ
ใช่ไหม
เอส พี ดี
โอ้มากับ เอฟ พี ดี เหรอ รู้จักปะเนี่ย เอฟ พี ดี โนหนึ่งอะรู้จักปะ
รู้จัก
เฮ้ย
เคย
ขนาดน้องฟิล์มยังรู้จักเลยทุกคนดูนะ อันนี้คือความดังของยูทูบเบอร์นะทุกคน ใช้คำว่าความดังของยูทูบเบอร์ไทยนะทุกคนนะ ขนาดน้องฟิล์มนะน้องฟิล์มตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
อายุเจ็ด
เจ็ดขวบเนาะ นะครับทุกคนอายุเจ็ดขวบนะครับน้องฟิล์มนะครับหลานผมเองนะครับเขาก็ รู้จักยูทูบเบอร์ชื่อดังเลยนะไม่ว่าจะเป็นอะไรนะใครนะ
ไอโซสปีด
ไอโซสปีดแล้วก็ใครอีก เอฟ พี ดี โดหนึ่งมา
ใช่
เออ เราทุกคนนี่นะครับนะ เออ อันนี้ก็ พา หลานสาวหลานชายนะมาเดินชมบรรยากาศนะ หลานชายก็รู้จักคนดังด้วยยูทูบเบอร์นะยูทูบเบอร์เขาก็รู้จักนะเอออโฟสปีดแล้วพิม
ใช่
นะครับทุกคนนี้
ที่อยู่ที่อังกฤษอ่ะ
ฮะ
ไอโซสปีดที่อยู่ที่อังกฤษอ่ะ
ที่อยู่อังกฤษอะนะ
ใช่
มาเมืองไทยอะนะ โอ้ มาไอ้นี่เหรอ มาอะไรนะเขาเรียกอะไรอะ มาเที่ยวเหรอ
ใช่
โอ้เห็นว่าแจกเขาแจกเยอะอยู่นี่ แจกอะไรอะของอยู่ของกินเนาะ ก็เยอะเหมือนกันนะ เออนะทุกคนนี่นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับรอบๆนะ วันนี้พาหลานชายเดินนะเดินเที่ยวชมบรรยากาศเนาะ ก็หลังจากเราเสร็จสิ้นเราออกมาจาก คลินิกนะทุกคนเพราะว่าผมส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่สบายนะครับทุกคนก็เลย ให้หลานชายเนี่ยพามาหา หาหมอ หาคลินิกนะเมื่อมากินยากินอะไรนะ ก็อย่างที่บอกพอเสร็จภารกิจก็ตอนนี้ก็จะพาหลานชายเนี่ยไปหาเลี้ยงข้าว ครับว่าเขาอยากจะกินอะไรนะวันนี้ก็จะเลี้ยงเขานะครับทุกคน เขาจะกินอะไรกันนะทุกคนเอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัดไปภาพไปตอนที่ว่า ผม ตอนที่กินกินข้าวกันแล้วกันนะน้องวีนะเดี๋ยวไปกันเลยนะทุกคนของกินอยู่เอาอะไรนะน้องวีม หนูจะเอาอะไรนะ
เอาอันนั้น
เอานู่นเหรอโอเค
เลย
แล้วเอานี่ด้วยเหรอโอเค
แมงดา
เอานู่นหนึ่งครับพี่โอเค อันนี้ขายยังไงครับ ตัวละสามสิบเอาหนึ่งตัวครับ โอเคหนึ่งตัวเนาะ แล้วเอาอะไรอีก
ไม่เอาแล้ว
อ่ะ เอาหนูจะเอาอะไรอีก เอาหน้ามาเขียดเอาเอาตะกแตนมา เอาอะไรต่อ ฮะพี่เอ็มเลือกเลย ฮะ
อะไรเนี่ย
ฮะ
อะไรเนี่ยเหรอ
จ๊ะ หนูจะเอาอะไรอีกเอาดินู่น แมงอะไรอะแมงเขาเรียกอะไรอะนี่เนี่ย จิตโป่มปะ เอาไหมจิตโป่ม
ไม่เอา
แล้วหนูจะเอาอะไรอีก เอานี่นะเอานี่มา
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
เออ
พอแล้ว ฮะพอแล้วเหรอ
ใช่
โอเค ไม่ตักแตนนะ
ไม่อะว่า
ทำไม
มันแบบ แบบขามันติดปาก
ติดเหรอติดฟันเหรอโอเคพี่
ขามันติดปากติดฟัน
ลองกินดู กินดูดิลองกินดู
ไม้จิ้มไม้จิ้ม
ไม้จิ้มนี่ไง
ไม่น่า
เอา ลองดูลอง
ไหน
ลองแล้วก็บอกรสชาติด้วยนะ
ลองดูดิอร่อยไหม
จิ้มแล้วก็ลองบอกรสชาติด้วย
อืมอร่อย
เอออร่อยเหรอโอเค ชอบแล้วทำไมถึงชอบอ่ะ
นั่นแน่ลองกินดูดิ
ฮะไหนไหนกินด้วยเหรอ
ได้
อ๋อ มาเดินเดินมา อะไร โอ้
ตัวใหญ่ๆเลย
อืม อร่อยเลยนะ มันด้วยเอาอีกป่ะ เอาอีกไหม เดี๋ยวขากลับค่อยเอาก็ได้นะ
อืมอร่อย
เป็นไง
อร่อยมาก
รสชาติได้เรื่องไหม
ได้เรื่อง
หรอ
มันมัน
ออกมันๆเลย แล้วเป็นไงบ้างหวานไหม
เออ
มีความหวานไหม
อันนี้คือด้วงมะพร้าว
หรอหวานแล้วทำไมหนากินเข้าไปมันรู้สึกแบบ ออกหวานหวานนิดๆนะ
อืมมันหวานก็ได้ไงหวาน
อืมเนาะ
เราเคี้ยวออกไปมันก็จะมันมัน
หรอ มาเดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นบรรยากาศนะบอกไว้เลยว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ อันนี้เป็นตลาดกลางคืนนะครับนะให้ทุกคนได้เห็นนะบรรยากาศกลางคืนนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆนะครับ บอกได้เลยว่าโอ้โหนี่มันสุดยอดครับผมการตกแต่งนะ การตกแต่งนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับ ที่นี่นะอยู่ที่เมืองไทยนะครับ ทุกคนสุดยอดจริงๆนะครับ วันนี้ก็ มากับหลานชายนะครับ ทุกคนมากิน ข้าวกันนะทุกคนวันนี้กินอะไรบ้างไหม จะกินข้าวแบบไหนดี ฮะ เอาแบบไหนดีวันนี้ ดูนะครับพี่ๆเพื่อนนะบรรยากาศบอกได้เลยว่าสุดจริงๆนะ
อ้าว
ที่ไหนแล้วกันเอ้า ไม้ร่วงเหรอ
เออ <laughs> ใช้มือเอา
เอาไง ใช้มือเลย ใช้มือจัดเลยนะทุกคนแล้วเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินดีกว่าไปกันเลยทุกคน